All Property Chiangmai เราไม่ได้พาคุณไปดูบ้าน แต่พาคุณไปสู่เป้าหมายของการอยู่อาศัย สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนมานิตานะคะ วันนี้พาคุณมาสันกำแพงค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ในโครงการกุลพันธ์วิว 16 อยู่ถนนสันกำแพงสายใหม่ โรงจอดรถรองรับได้ 2 คัน พร้อมกับจัดตกแต่งสวนรอบบ้านสไตล์ tropical เดี๋ยวเราเข้ามาชมสวนทางเดินหน้าบ้านผ่านไปถึงสระว่ายน้ำกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกที่เรามาชมบ้านหลังนี้ ซึ่งบรรยากาศเหมาะกับบ้านเขามากๆเลยค่ะ อายุบ้านประมาณ 8 ปีค่ะ สระว่ายน้ำทำเพิ่มราวๆ 1 ปีค่ะ ขนาดที่ดินนี่ 112.5 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนี่มีมากกว่า 330 ตารางเมตร มาทางนี้ค่ะ เจอกับชุดเก้าอี้มุมเล็กๆค่ะ หน้าบ้านเอาไว้ชมสวน เข้ามาเจอโซนรับแขก ชั้นล่างถูกจัดสรรพื้นที่แบบนี้นะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาเจอโซนรับแขก เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์ครัว ห้องซักรีดและครัวไทย ห้องนอน ห้องน้ำแชร์ และห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่คุณเห็นทั้งหมดให้หมดเลยนะคะ และโต๊ะกลางของห้องรับแขกตรงโซฟาเนี่ยค่ะ เป็นไม้สักค่ะ ฝั่งสระว่ายน้ำใส่เป็นประตูบานเฟี้ยมกระจกทั้งหมด เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่นะคะ เงียบสงบ เหมาะกับอยู่อาศัยจริงๆค่ะสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่เกลือสีชมพู ขนาด 3.5 คูณ 10.5 เมตร เราเข้าไปดูโซนอื่นๆของตัวบ้านในชั้นหนึ่งกันดีกว่าค่ะ มาถึงโซนครัว โซนครัวนี้ก็ built-in นะคะ งาน built-in ทั้งหมดเลย อย่างเคาน์เตอร์บาร์ข้างล่างก็จะเป็นลิ้นชัก built-in สำหรับเก็บของใส่ของได้ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีครบครันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น เครื่องปิ้งขนมปัง หูดูดควัน เตาแก๊สฝัง 2 หัว ไมโครเวฟ เตาอบ เครื่องล้างจาน built-in ใส่ cabinet ใต้เคาน์เตอร์เรียบร้อยให้แล้ว เดินผ่านโต๊ะทานอาหาร จะเป็นประตูเข้ามาที่ครัวไทย ในห้องนี้จะใช้หลายฟังก์ชันมากค่ะ เป็นทั้งครัวไทย ซักรีด มีเครื่องซักผ้า งาน built-in ผนังเก็บของ และมีตู้ control ควบคุมระบบต่างๆภายในบ้านค่ะเปิดประตูหลังบ้านออกไปชมบรรยากาศฝนตกกันค่ะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะ นี่มาดูว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรอะไรอยู่ในตู้ควบคุมมีฟังก์ชันอะไรบ้าง นี่ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ มีระบบเตือนภัยค่ะ ที่เป็นตู้หัวเว่ยเมื่อกี้นะคะ กล้องวงจรปิดทั้งหมด 6 ตัว โซลาร์เซลล์ 10 แอมป์ มีตู้ Secom ด้วยค่ะ นี่เป็นห้องเก็บของใต้บันได เราลองเดินเข้าไปจุของได้เยอะเลยนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนที่ 1 ชั้นล่าง ห้องน้ำแชร์ด้วยกัน มีประตูส่วนตัวเข้าออกสำหรับห้องนอน เรากำลังจะพาเดินขึ้นไปชั้นบนค่ะ เมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้นบนนะคะ ตรงหน้าเราจะเป็นห้อง เขาเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือห้องอเนกประสงค์ ขวามือเป็นห้องนอน ซ้ายมือก็เป็นห้องนอนอีก2ห้อง ห้องที่แนนกำลังอยู่ จริงๆแล้วอ่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนเพิ่มอีกห้องหนึ่งขึ้นมาได้เลย ติดแอร์ 1 เครื่องเรียบร้อย มีทีวี 55 นิ้ว ชั้นวางทีวีผ้าม่าน ถัดไปค่ะ ไปดูห้องนอนจริงๆค่ะ ห้องนอนจริงๆอยู่นี่ ห้องนี้เป็นห้องนอน master ห้องใหญ่สะดวกสบายมากเลยค่ะ ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ครบ built-in ทีวี 75 นิ้ว จะซื้ออยู่อาศัยเองหรือว่าปล่อยเช่าก็ได้ค่ะ เพราะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่อำนวยความสะดวกต่อการปล่อยเช่าของลูกค้านะคะ การเดินทางที่สะดวกสบาย ทั้งตลาดอาหารการกิน ร้านสะดวกซื้อ ช้อปปิ้งมอลล์ ใกล้เมือง ใกล้โรงเรียนนานาชาติ เจ้าของบ้านก็ตกแต่งต่อเติมได้อย่างลงตัว และดูแลบ้านเป็นอย่างดี เหตุที่ขายก็เพราะว่ามีบ้านหลายหลัง ไม่สะดวกที่จะมาคอยดูแลนะคะ มี walk-in closet ห้องน้ำในตัวแล้วอ่างอาบน้ำในห้องน้ำด้วยค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้ ระเบียงหน้าบ้านส่วนตัวห้องนี้จะหันหน้าออกทางหน้าบ้านนะคะ ผ้าม่านก็ติดตั้งเป็นผ้าม่าน2ชั้นค่ะ กรองแสง กรอง UV สรุปเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ นอกจากอธิบายชั้นล่างไปแล้ว ทีวี 3 เครื่องนี่คือห้องนอนใหญ่ 75 นิ้ว 55 นิ้วห้องรับแขก 2 ห้อง แอร์ทั้งหมด 7 เครื่องค่ะ เป็น Mitsubishi 6 เครื่อง อีก 1 เครื่องเป็น TCL เครื่องทำน้ำอุ่น 3 เครื่อง เครื่องทำน้ำร้อน 1 เครื่อง มีปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ นี่เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ แล้วก็ห้องนอนที่ 3 การตกแต่งห้อง built-in แม้กระทั่งผ้าม่านก็แตกต่างกันไปในแต่ละห้องนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ จะเป็นลายหินธรรมชาติหน่อยค่ะ ผนังกั้นฉากอาบน้ำนี่ก็ก่อขึ้นมา เป็นบล็อกนะคะ เจ้าของรักธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติค่ะ บางส่วนบางโซนที่จัดสรรได้ก็อยากจะทำให้ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดแม้กระทั่งห้องน้ำ ราคาขายอยู่ที่ 10,900,000 บาทถ้วนค่ะ เราพาไปชมสวนข้างล่าง ข้างบ้าน เป็นสนามหญ้าแล้วก็ตกแต่งสวนค่ะ นี้บรรยากาศฝนตกค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งทางขวามือถ้าหันหน้าเข้าตัวบ้านนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องแม่บ้าน แต่ตอนนี้ถูกใช้เป็นห้องเก็บของอยู่ค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ถนนสันกำแพงสายใหม่นะคะ ทางไปแม่ออน 5 นาทีเนี่ยไปถึงตลาดเจริญเจริญค่ะ จะไปโรงเรียน Unity Concord 12 นาที หรือ ACAS 13 นาที เข้าตัวเมืองก็ 15 นาทีค่ะ มีสนามกอล์ฟ M Sport Complex 10 นาทีเอง หรืออยากไปได้กอล์ฟแนวธรรมชาติหน่อยก็ 19 นาทีค่ะ ไปถึงสนามกอล์ฟอัลไพน์ไปห้างเซ็นทรัลเฟสติวัล 20 นาที สนามบิน 25 นาที ถนนโครงการนะคะกว้างขวางค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมียิม มีสระว่ายน้ำ อันนี้คือในพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ มีพื้นที่สีเขียว สวนสาธารณะ หากคุณผู้ชมดูแล้วนะคะ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ สามารถโทรเข้ามาที่ 082 493 2496 ดีให้บริการพาชมบ้านค่ะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะ โทรมาได้ทุกวันค่ะ เราเน้นและใส่ใจในเรื่องของการบริการ และการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เที่ยงตรง จริงใจกับลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเราจนจบนะคะ ท่านใดมีข้อเสนอแนะติชมใดๆ สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา หรือไปเลือกทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นบ้านที่ดินคอนโด ที่ www.allpropertychiangmai.com ค่ะ การตัดสินใจที่ดีเริ่มจากข้อมูลที่ถูกต้อง สำหรับวันนี้นะคะ All Property Chiangmai ขอบคุณค่ะ สันกำแพง น่าอยู่นะคะ